สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่ร้านบุญตงกี่สาขาซีคอนสแควร์ ร้านอยู่ชั้น 4 โซนโรงหนัง วันนี้เรามากินบุฟเฟ่บุญตงกี่กันราคา 555 เนตเขาจะ ให้ใบสั่งอาหารมาแบบนี้ แล้วเราก็ติ๊กชิมไก่กันเลย เขาจะเสิร์ฟไก่ที่อุณหภูมิห้อง ชิ้นหนานุ่มแล้วก็จะราดด้วยซีอิ๊วสูตรบุญตงกี่เนาะ มีไซส์ S กับไซส์ M ไซส์ M ก็คือครึ่งตัว ที่นี่จะมีน้ำจิ้ม 3 อย่าง มีน้ำมันขิง มีพริกน้ำส้ม แล้วก็ซีอิ๊วหวาน ไก่เขานุ่มหนาชุ่มฉ่ำ แล้วก็จะมีรสเค็มอมหวานของซีอิ๊วสูตรเฉพาะของเขา ข้าวมันไก่ที่นี่นะคะเม็ดกลม นุ่ม เค็มอมหวาน แล้วก็หอมขิงหอมเครื่องสะใจ ต่อมาชิมไก่ทอดหนังกรอบ เสิร์ฟมาคู่กับเกลือ นุ่มหนังกรอบแบบเค็มๆมันๆอมหวาน เรียบง่ายแต่อร่อยกินเพลินอ่ะ เราจะลองกินไก่ทอดหนังกรอบสูตรบุญตงกี่แบบที่เขาแนะนำเลยก็คือว่าโรยเกลือป้าย ชูบีบมะนาวเข้าไปด้วย ชิม นี่เข้าไป พอบีบมะนาวลงไปแล้ว มันก็จะได้ความสดชื่นของมะนาวเพิ่มเข้ามาเนอะอร่อยอีกแบบเพิ่มความหลากหลายแล้วแต่คนชอบบีบไม่บีบก็ได้ซุปกระเพาะปลาเนื้อปู หอมปูหอมกระเพาะปลา ถึงแม้จะชิมตอนเย็นแล้วแต่รู้สึกว่ากระเพาะปลาเขามีรสชาตินะแล้วก็ชิ้นใหญ่ใช้ได้เลย หอมทั้งเนื้อปูก้อนแล้วก็หอมทั้งกระเพาะปลาด้วย นุ่มละมุน กินเพลินมากถ้วยขนาดประมาณนี้ นะคะ ถ้ามีซุปมาสักอย่างหนึ่งก็คล่องคลอดีเหมือนกัน สั่งได้ไม่ตัดกำลัง หมวดของกินเล่นปาท่องโก๋ทอดยัดไส้ ก็คือกินเปล่าๆเนี่ยเขาจะเป็นรสเค็มอมหวานอ่อนๆ แต่ถ้าเกิดจิ้มบ๊วยเจี๋ยก็จะเพิ่มความหวานเข้ามาอีก จิ้มบ๊วยเจี๋ยจะอร่อยกว่า เจี๋ยจะมีความหอมแบบหอมอมหวานดีเลย แต่ว่าก็จะรู้สึกได้ถึงน้ำมันเล็กๆนะ ถ้าคนที่ไวต่อของทอดอย่างแกอาจจะไม่ชอบแฮกึน หวานอมเค็มหอมต้นหอมหอมกุ้ง แต่ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นเนื้ออะไรที่ชัดเจน เราไม่ได้กินเขาตอนทอดมาใหม่ๆ เราก็เลยไม่รู้สึกว่า มันว้าวมากเท่ากับปาท่องโก๋ทอดแฮะถาดหนึ่งเสิร์ฟมาแค่4ชิ้น ถ้าใครชอบก็สั่งได้ค่ะ ผัดตับหมูกับคะน้าฮ่องกง เราชิมช้าไปนิดนึง ตับเขาก็เลยชืดแล้ว แต่ว่ารสชาติยังดีอยู่มากๆ ตับชิ้นหนา หวานหวานเค็มเค็มหอมกระเทียม กินกับคะน้าฮ่องกงที่ก้านกรอบไม่เหม็นเขียวกินเพลินมาก หูถ้ากินร้อนๆนี่คือสุดยอดอะเนื้อปลาผัดซอสเปรี้ยวหวาน เป็นรสเด็กๆ ตัวซอสหวานหอมมีความเปรี้ยวเล็กน้อย เนื้อปลาทอดมาดีกรอบนอกนุ่มใน แต่ว่าชิ้นจะไม่ได้หนามากนะ ต่อมาชิมสลัดกุ้งทอด มีกุ้งมาให้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ราดน้ำสลัดสไตล์โบราณเนอะผักข้างล่างคือกะหล่ำปลีหั่นฝอย กุ้งตัวโตดี เนื้อเด้งทอดมาดีไม่อมน้ำมัน น้ำสลัดรสหวานมันเปรี้ยว กุ้งสั่งได้รัวๆ ปลาสั่งได้รัวๆ แต่ต้องกินผักให้หมดด้วยนะ นี่คือข้าวหยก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  ว้าว สามชั้นหนานุ่มอย่างนี้เลยฮะ อุ๊ย ขออันนี้ดีกว่า อันนี้ละดูไขมันเยอะ <laughs> ชิมนะครับ หอมเหล้าจีนฟุ้งในปากเลยอ่ะ สุดเชฟมาสะกิดบอกว่าไม่ได้ใส่ <laughs> ไม่รู้
แต่มันไม่กินจริง
แต่หอมมาก เนื้อนุ่มหนังละมุนละลายเลย อันนี้ดี เราเคยกินที่สาขาอื่นเนื้อไม่นุ่มเท่านี้แฮะ ว้าว อาจจะลองกินคู่กับผักดองด้วยเนาะ ดี มาก กินกับข้าวแล้วก็ราดพริกน้ำส้ม กลายเป็นคากิข้าวหยก <laughs> เอาจริงๆ คือเขาเป็นร้านที่ปริมาณเยอะ ต้องสายแข็งจริงๆอ่ะถึงจะคุ้ม แต่ว่าเราว่าถ้าซื้อราคาบุฟเฟ่ต์ไปเลย มันได้ความสบายใจ มันสั่งอะไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าราคามันจะสูงไปกว่านี้ไหม ผักดองก็คือนุ่มละลายเหมือนกันชุ่มฉ่ำมาก แล้วก็หอมมากเลย เดี๋ยวเราจะลองกินข้าวหยกคู่กับข้าวมัน แล้วก็ราดพริกน้ำส้มดูนะครับ อ๋อ กินข้าวหยกแบบ feel ข้าวขาหมูก็อร่อยดีเหมือนกัน แต่ว่ากลิ่นของข้าวหยกเนี่ยจะกลบกลิ่นของข้าวไปเลยเนาะ แต่ก็อร่อยอีกแบบ มะเขือกรอบราดซอสหมูสับ เขาเป็นมะเขือทอดกรอบ แล้วก็ราดซอสหมูสับ แล้ว top ด้วยหมูหยองอีกทีนึง อร่อยตรงรสสัมผัสของมะเขือทอดที่ข้างนอกกรอบ แล้วข้างในนุ่มพรุบไปเลยอ่ะ แล้วซอสหมูสับก็จะมีความหวานอมเค็มหอมๆ แล้วก็จะได้ความหวานจากหมูหยองอีกทีนึง อร่อย ต่อมาข้าวผัดปู เขาจะเสิร์ฟมาเป็นจานแบบนี้เลย ไม่สามารถระบุไซส์ได้นะคะ ว้าวเนื้อปูก้อนโตแล้วก็เนื้อแน่นด้วยนะ ปูเนื้อแน่นสดดีใช้ได้ ข้าวเม็ดร่วนนุ่ม หอมไข่หอมกระทะ รสอ่อนๆ นวลๆ เค็มอมหวานอ่อนๆ โอ้ดีเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีน้ำปลาพริก
ต้องกินกับนี้
ก็กินกับตับไงล่ะตับหมู ใกล้สำเร็จแล้ว ชิมซี่โครงหมูอิมพีเรียล ว้าว นุ่มมาก เนื้อหมูนุ่ม ติดมัน แล้วก็ตรงมันนี่ก็จะเกรียมนิดๆ มีรสหวานหอมแล้วก็เค็ม มันมีความเข้มข้นของกลิ่นหอมจากซอสเขาอะแต่หวานนะ เราว่าจานเดียวจอด ถ้าเป็นออนสั่ง ออนก็จะสั่งอยู่ดี 1 จาน ราคา 555 บาทสุทธิเนี่ย รวมเครื่องดื่มแล้วนะคะ รวมชาจีนร้อนเย็น แล้วก็เก๊กฮวยร้อนเย็น ชาจีนก็คือหอมเลย แล้วก็เสิร์ฟมาเป็นกาด้วยถ้าเกิดเราสั่งชาร้อน รวมของหวานด้วย ของหวานมี 2 อย่างก็คือบัวลอยแห้งกับเผือกกวนฟักทองแปะก๊วย บัวลอยแห้ง 1 เสิร์ฟจะมี 2 ชิ้น ไส้งาเน้นๆ ทั้งมีงา มีถั่ว มันมีความหอมมันน่ะ แล้วก็แป้งนุ่มๆ กินกับไส้งาหวานๆ เบิ้ลเลย สั่งมาสัก 4 เลย เผือกกวนฟักทองแปะก๊วย ความอร่อยของเขาก็คือ ความเนียนละมุนของเนื้อเผือกกวนที่มันละลาย แล้วก็แปะก๊วยเม็ดนุ่ม หนุบๆ อร่อยมาก
หมีเป็ดเคยมาร้านบุญตงกี่แล้ว1ครั้งนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2 ก็เลยจะขอเล่ารสชาติของจานที่เราเคยชิมในรอบแรกให้ฟัง ผักโขมผัดไข่3อย่าง ผักโขมผัดกับไข่ไก่ ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า มีรสชาติเค็มนวลๆจากไข่เยี่ยวม้ากับไข่เค็ม แล้วก็มีผักโขมนุ่มมันช่วยเกลี่ยรส เป็นจานที่รสอ่อนๆ แต่ว่ากินเพลินๆ ไม่ได้ตัดกำลังมากหมูสับนึ่งปลาเค็ม ใส่ปลาเค็มชิ้นประมาณเหรียญบาท หมูสับรสเค็มอมหวานชัด หอมปลาเค็มบางๆ แล้วก็กินกับขิงอ่อนซอย หมูกรอบบุญตงกี่ เขาไม่ใช่หมูกรอบแบบหนังกรอบฟูเนาะ เขาจะเป็นเนื้อหมูเป็นเส้นชุบแป้งทอดกรอบ หน้าตาเหมือนจะแห้งแต่ไม่แห้ง กรอบนอกนุ่มในรสเค็มอ่อนๆ แล้วก็หอมเต้าหู้ยี้บางๆ จัดว่าอร่อยเลยสำหรับคนชอบของทอดค่ะ จานต่อมาถั่วแขกผัดหมูสับอันนี้ก็เป็นเมนูยอดฮิต ถั่วกรอบไม่เหม็นเขียว ผัดกับหมูสับที่มีรสหวานอมเค็ม จานนี้ก็อร่อยเหมือนกัน เต้าหู้ทอดกรอบ เต้าหู้เขาเนื้อเนียนละเอียด เอามาชุบแป้งทอดกรอบ แล้วก็จิ้มกับซอสมายองเนส
สรุปเมนูแนะนำที่เราชอบที่ร้านบุญตงกี่นะคะ เราเชียร์ไก่ต้นตำรับบุญตงกี่อันดับหนึ่งเลย แล้วก็ข้าวมัน อันนี้คือยืนพื้นยังไงก็ต้องสั่งอะพี่เนนไม่ค่อยชอบของทอด แต่ว่าถ้าไปนอนออนจะสั่งปาท่องโก๋ทอดยัดไส้หนึ่งอย่างกรุบกริบ สลัดกุ้งทอดออนชอบ พี่เนนไม่ชอบ ผัดตับหมูกับคะน้าฮ่องกง อร่อยมากแนะนำแล้วก็มะเขือทอดกรอบ อันนี้ก็ดี เป็นเอกฉันท์ซี่โครงหมูอิมพีเรียลมันอร่อยแหละ แต่ว่ามันหนักกินแล้วมันจะอิ่มเร็ว ซุปเราก็ยังคงชอบกระเพาะปลาเนื้อปูเหมือนเดิม ปลาเปรี้ยวหวาน อันนี้เฉยๆข้าวหยกสาขานี้คือเราชอบ รสชาติเขามาเต็มเนื้อหมูเขาชุ่มฉ่ำมันละลายฟินประมาณนี้ข้าวผัดปูถือว่าเป็นข้าวผัดปูที่รสชาติดีนะ แล้วก็ขนมมี 2 อย่างแต่เด็ดทั้ง 2 อย่างสั่งมาได้เลย ถ้ากินเก่งสั่งบุฟเฟ่เลยค่ะ ถ้ากินไม่เก่งชวนเพื่อนมาเยอะๆโปรบุฟเฟ่ต้องจองล่วงหน้าก่อนนะคะ จองได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ หรือว่าถ้าจะดูรายละเอียดเมนูราคา ก็ดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เหมือนกันสำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย